สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสูตรและเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการหมักซี่โครงหมูย่างมาฝากกันเช่นเคยนะครับผม สูตรนี้ใครจะทำกินหรือว่าทำขายเป็นอาชีพได้เลยนะครับ สูตรนี้หอมครับ นุ่มฉ่ำครับผม สีสันน่าทานนะครับผม กระดูกร่อนครับ เนื้อไม่ติดกระดูกครับ ทานง่ายครับผม สำหรับใครที่ชอบนุ่มๆก็สูตรนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เป็นซี่โครงที่ผมซื้อมาจากตลาดนะครับจำนวน2 โลครึ่งครับ ซี่โครงเขาก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ เนื้อเยอะดีครับ อันนี้ผมซื้อมา2แบบนะครับผม ซื้อมาแบบเป็นซี่โครงอ่อนด้วยนะครับ ซี่โครงอ่อนประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่พื้นที่เรียกนะครับ เนื้อเยอะครับตัวนี้ ถ้าใครชอบก็ถือว่าแนะนำเลยครับ ถ้าใครทำขายก็เป็นซี่โครงธรรมดานะครับ ได้เลยนะครับ อันนี้เขาตัดเส้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะนำไปต้มก่อนนะครับ ใส่เกลือไปนิดนึงครับ เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนนิดนึงก็ค่อยเอาเนื้อลงนะครับ ถ้าใครทำทานเองหรือว่าทำเป็นกับแกล้มนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องความเหนียวนะครับ ก็สามารถข้ามไปดูสูตรหมักได้เลยนะครับ หมักสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็นำไปย่างได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้นุ่มหน่อยก็ทำตามวิธีนี้เลยครับ อันนี้ต้มไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครทำขายอยากให้ชิ้นสวยนะครับ ไม่ต้องต้มนานมากก็ได้นะครับ สัก40นาที แล้วก็เน้นหมักนานหน่อยนะครับ ก็ถือว่าได้เหมือนกันครับผม หรือว่าใครจะทำทานก็ประมาณนี้นะครับ1ชั่วโมงก็ถือว่าได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะพักซี่โครงของเราให้เย็นประมาณหนึ่งก่อนนะครับผม อันนี้หน้าตาหลังต้มจะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงที่รอเราจะไปเตรียมเครื่องหมักกันเลยนะครับผม อย่างแรกครับพริกไทยเม็ดขาวครับขาดไม่ได้เลยครับ หอมครับตัวนี้ ใครที่ชอบน้อยก็ใส่น้อยได้นะครับ ใครชอบมากก็ใส่มากได้เลยครับ แล้วก็เป็นกระเทียมครับ อันนี้เม็ดผักชีครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เม็ดผักชี อันนี้ตามด้วยรากผักชีนะครับผม โขลกให้ละเอียดประมาณนึงก็ได้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะผสมเครื่องหมักให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วค่อยนำซี่โครงลงมาหมักนะครับผม แต่ถ้าใครทำจำนวนไม่เยอะก็เทลงหมักได้เลยนะครับ อันนี้ผมอย่างแรกเป็นซอสหอยนางรมนะครับ ประมาณ1ทัพพีกับอีกประมาณสัก1/4ทัพพีครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นซอสปรุงรสฝาเขียวครับ นี่ผมจะใส่เท่าๆกันนะครับ อันนี้ผมส่วนใหญ่จะใช้ทัพพีตวงนะครับ อันนี้เป็นความเคยชินนะครับ เราถนัดประมาณนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ตวงละเอียดมาก แต่เรื่องรสชาตินี่อร่อยแน่นอนครับ อันนี้ตามด้วยรสดีครับ ครึ่งทัพพีครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับผม ครึ่งทัพพีครับ ถ้าใครอยากให้หวานกว่านี้ก็ประมาณสัก3/4ทัพพีครับ ไม่หวานมากครับ พอดีครับผม แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดครับผม 1 ทัพพี แล้วก็จะให้ความฉ่ำนะครับ ของซี่โครงของเราก็จะเป็น น้ำมันพืชครับ หรือว่าใครมีน้ำมันงาก็ใส่น้ำมันงาก็ได้นะครับ ยิ่งดีเลยครับหอมครับ สัก1 ทัพพีครับ อันนี้ใส่ลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วยเป็น เบกกิ้งโซดาครับ อันนี้ใครทำทานไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าใครทำขายก็ใส่นิดนึงก็ได้ครับ เพื่อให้ซี่โครงของเรานุ่มมากขึ้นครับ อันนี้ใส่ไปประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ อันนี้ตามด้วยซีอิ๊วดำครับ นิดหน่อยครับ ไอตัวเบกกิ้งโซดานี่ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้นะครับผม เพราะว่าจะทำให้รสชาติของเนื้อหมูของเราเฟื่อนนะครับ ใส่ตามอัตราส่วนที่ผมแนะนำก็ได้นะครับผม พอดีครับรสชาติออกมาดีเลยทีเดียวครับ พอผสมเครื่องเข้ากันแล้วก็จะนำซี่โครงลงหมักได้เลยนะครับผม อันนี้ซี่โครงของเราก็ยังอุ่นๆนิดนึงอยู่นะครับผม แต่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ผมจะตามเป็นด้วยงาขาวนะครับ อันนี้ใครทำขายผมแนะนำให้ใส่นิดนึงก็ได้นะครับ จะทำให้สีสันสวยงามนะครับ แต่ถ้าใครทำทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าได้ที่แล้วครับผม ปกติทำทานก็หมักสัก 10-20 นาทีก็ได้นะครับ ไม่ต้องหมักนานแล้วครับ เพราะว่าเราต้มแล้ว แต่ถ้าทำขายนี่ผมแนะนำ 3-6 ชั่วโมง แต่นี้ผมจะหมักข้ามคืนเลยนะครับผม อันนี้ผมจะใช้แรปคลุมอาหารปิดนะครับ ทิ้งไว้ข้างนอกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ปล่อยให้หมักก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยนำไปแช่ตู้เย็นหรือว่าถังน้ำแข็งก็ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนย่างเลยนะครับผม อันนี้หลังจากหมักข้ามคืนนะครับ อันนี้ขึ้นเตาแล้วนะครับ ย่าง ใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องอ่อนมากนะครับ เดี๋ยวเนื้อเขาจะแห้งกระด้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ ความจริงพวกซี่โครงนี้ก็ไม่ต้อง ย่างนานแล้วนะครับ ก็ถือว่าเราต้มมาสุกประมาณนึงแล้วนะครับ ย่างประมาณนึงก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว อันนี้ย่างไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุกนะครับผม อันนี้ก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีสันเหลืองสวยน่าทานนะครับ หอมเครื่องหมักด้วยนะครับ ตัวนี้ โอ้นี่ยังร้อนอยู่นะครับผม อันนี้เนื้อไม่ติดกระดูกด้วยนะครับ ทานง่ายครับผม นุ่มฉ่ำครับ เนื้อไม่แห้งกระด้างครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปหรือเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับผม ขอบคุณครับ